สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้นะคะทั้งช่องเราจะพามาตาม สูตรหวยและวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนประโคนชัย ในงวดวันจันทร์ที่เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนประโคนชัยเฮางวดที่ผ่านมา เขาคักเขาแน่แล้วค่ะท่านผู้ชม เลขที่เซียนจัดให้เน้นให้นะคะ เขาเต็มเต็มเขาเทิงฮานอย เขาเทิงลาวพัฒนานะคะ แตกรัวๆเลยนะคะท่านผู้ชม เลขที่เขาจังๆมาตรงๆของเซียนนะคะ คือน้อย วี ไอ พี นะคะท่านผู้ชมเลขที่ออกคือ สี่สองเก้ากับสองห้านะคะ เลขสองห้าที่เซียนจัดคู่ให้เขาจังๆบ่ได้กลับเลยนะคะงวดที่ผ่านมา แล้วก็ ลาวพัฒนาเลขของเซียน ที่เขาจังๆนะคะ คือเลขศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขที่จับคู่ที่เซียนจัดให้เต็มๆเลยนะคะ เขาเทิงน้อยเขาเทิงลาวผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อยินดีกับคนที่มีโชคนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ เป็นงวดวันจันทร์ที่เจ็ด จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ เป็นจังไดน้อค่ะน้อ ทางนั้นฝนตกดีบ่ค่ะอาจารย์
เอ่อ ตกมาก่อนนี่ครับมื้อนี้สิบ่ตก
อืม ก็อากาศก็เย็นลงเนาะค่ะอาจารย์เนาะ ดูแลสุขภาพกันแน่เด้อค่ะเด้ออาจารย์เด้อ สำหรับ
ครับผมเช่นกันครับแม่พารวยคือกันครับ
ค่ะ
เอฟซี
ค่ะ
ทุกท่านทุกคนล่ะครับ
ค่ะ ให้ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะอาจารย์ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะเซียนชัยเฮาแตกรั่วเทิงฮานอยเทิงลาวพัฒนาเลยนะคะเซียน ยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆนะคะงวดที่ผ่านมา เลขเซียนเขาจังๆเลยนะคะ สำหรับเลขศูนย์ห้าของเซียน
ครับ
แล้วก็เลขฮานอยก็เขาเต็มๆเลยนะคะสำหรับเลขสองห้ายินดีกับคนที่มีโชคหลายๆนะคะ ผู้ใดได้โชคได้หมาน
ครับ
อยากแบ่งปันนำใจให้เซียนก็ติดต่อผ่านช่องแพรพารวยเขามาได้เลยนะคะอยากถ้าผู้ใดอยากให้ค่าน้ำใจกาแฟกาแฟเซียนนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะเซียนก็ได้ฤกษ์ดีแล้วนะคะ งวดนี้เป็นของงวดวันจันทร์ที่เจ็ดนะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ ตามสูตรรายวันฝากแฟนช่อง
อ่าเลขเลขวิ่ง เลขวิ่งเลย
ค่ะ เข้าเรื่องเริ่มต้นกันที่เลขวิ่งเลยค่ะ
ครับเลขวิ่งมีหนึ่ง
มีหนึ่งค่ะอาจารย์
มีสอง
มีสองค่ะ
แปด
แล้วก็มีแปดค่ะ
ครับผม
มีหนึ่งมีสองมีแปดนะคะ ที่นี่ก็จับคู่ค่ะอาจารย์
ต้อง ครับผมจับครับคู่ หนึ่งห้า
จับคู่มีหนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะอาจารย์
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะ
เจ็ดจุดแล้วสี่
ค่ะสี่ชุดแล้วค่ะ
สองหก
แล้วก็สองหกค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
สองแปด
สองแปดค่ะ
สามแปด
สามแปดค่ะ
สาม แปดจุดแปดหาง
แปดชุดค่ะอาจารย์ ครบแล้วบ่ค่ะ
แม่นครับแปดจุด
ค่ะ
ครบไปครบแล้ว
ครบแล้วค่ะอาจารย์แปดชุดแปดหางแล้วค่ะเนาะ ทีนี้ก็เลขสามตัวค่ะ
ครับ แล้วตัวก็มี หกหนึ่งเจ็ด
สามตัวมีหกหนึ่งเจ็ดค่ะ
หก สองเจ็ด
แล้วก็หกสองเจ็ดค่ะ
ครับ
สามตัวอาจารย์ประโคนชัยเฮาก็จัดให้สองชุดสองหางเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อนเดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องเฮาคือเก่านะคะสำหรับงวดนี้เป็นงวด หวยรายวันงวดวันจันทร์ที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะเส้นประโคนชัยจัดให้แค่แปดชุดแปดหางเน้นๆคือเก่ามีหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองหก สองเจ็ด สองแปดแล้วก็สามแปดถูกต้องบ่อาจารย์
ครับผม
แล้วก็เลขสามตัวสองชุดสองหางคือหกหนึ่งเจ็ดกับหกสองเจ็ดนะคะ ที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องเฮาในอาจารย์ในงวดนี้ค่ะ
ครับสำหรับผู้เน้นก็มีอยู่สี่ชุดสี่สี่หางคือเก่า
ค่ะ
ครับ สำหรับคู่เน้นก็มีหนึ่งเจ็ด
อาจารย์เน้นไปที่หนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะ
สองเจ็ด
แล้วก็สองเจ็ดค่ะ
สามแปด
ก็สามแปดค่ะอาจารย์
ครับผมสี่ชุดสี่
อาจารย์ก็เน้นให้น้อยๆเน้นๆคือสี่ชุดสี่หางคือเก่านะคะเลขสามตัวอาจารย์เสมอภาคคือเก่าบ่คะอาจารย์
เป็นมือภาพครับตามตัวเสมอภาพ
ค่ะ ว่าเลขสามตัวอาจารย์ก็คัดให้น้อยๆเน้นๆแค่สองชุดสองหางเองเนาะค่ะอาจารย์สำหรับงวดวันจันทร์นี้ก็ขอให้เลขเซียนเฮาแตกรัวๆเขารัวๆยกช่องอีกคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์ท้ายสุดสุดท้ายก็อวยพรในเรื่องใจแฟนช่องเฮาในค่ะอาจารย์ในงวดนี้ค่ะ
ครับผม สำหรับหวยลาวและฮานอยมื้ออื่นนี่ก็ ในวันจันทร์นี่ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อ รวมทั้งแพรพารวยนำก็ขอให้เฮงๆมั่นๆนำกันเด้อสาธุสาธุสาธุขอให้เลขโตปังๆ
ค่ะ สา สาธุสาธุค่ะอาจารย์
ครับ
ขอให้คำอวยพรของอาจารย์เป็นจริงนะคะขอให้เลขแตก รัวๆเขารัวๆยกช่องนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะคะของเซียนประโคนชัยเฮาสูตรหวยรายวันงวดวันจันทร์ที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะเซียนประโคนชัยก็คัดให้หน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะหลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนก็เข้ารัวๆแตกรัวยกช่องมาแล้วนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ลุ้นต่อเลยนะคะ สำหรับงวดนี้เซียนก็จัดให้คัดให้แปดชุดแปดหางนะคะท่านผู้ชม มีหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สามแปดนะคะเซียนเน้นให้สี่ชุดสี่หางคือหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองเจ็ดแล้วก็สามแปดเน้นๆนะคะสำหรับเลขสามตัวเซียนก็คัดให้แค่สองชุดสองหางเน้นๆคือเก่านะคะคือหกหนึ่งเจ็ดกับหกสองเจ็ดนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสูตรเซียนเซียนประโคนชัยเฮา ผู้ใดที่มักที่ชอบสูตรหวยรายวันชุดนี้ก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านทั้งเบิดทั้งมวลขอเน้นย้ำว่าเป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อตัวเลขทุกตัวมีเขาได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสุดท้ายทั้งช่องขออวยพร เอฟ ซี แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ